ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ Too Faster นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เปิดเซิร์ฟ Mineplex Server นะฮะ มาเล่น Echo Evolution นะครับผมกับน้องๆนะฮะ วันนี้ก็มี Filllykung นะฮะ นาริบิทคุง ชินนซังนะฮะ โซสกาโกสเกมเมอร์นะครับ รวมถึงน้องๆคนอื่นจี้แม่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ
พี่พี่ทูพี่เรียกเด็กพวกนั้นว่าอะไรนะพี่
อะไรนะ
พี่เรียกเด็กพวกนั้นว่าอะไร เด็กพวก
อ่านะครับก็วันนี้ก็อยู่กับมินิเกม Evo นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นการที่ว่าเราจะฆ่า player คนหนึ่งแล้วก็แปลงร่างหรือเรียกว่ากลายพันธุ์ให้กลายเป็นอีกอีกขั้นหนึ่งใครถึง หก ขั้นก่อนชนะนั่นเองนะครับ
เข้าใจง่ายนะฮะ
เข้าใจง่าย
บังใครชี้ใคร
ก็ใจง่ายนะครับ แต่ดูจากสภาพทุกคนนี่พร้อมแล้วงั้นเริ่มเลยละกันนะฮะมาแล้ว
แรงนะเว้ย อย่าดูถูก
แล้ว
คนได้ว่า
แล้วมันกดไงวะ
คือแบบฆ่าแล้วมันจะขึ้นบอกเออกด shift เพื่อจะได้อีโวนั่นเอง มาเนี่ย
โกดโกด
ก็กูมาปลูกสองคนน่ะ
โอ้เชิด
โอ้โหเมื่อกี้ใครผ่ากัน double kill เลยโคตรโหด
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวแล้ว กูไม่ยุ่งแล้ว กูไม่ยุ่งกับใครแล้วกูจะพัฒนา กูจะพัฒนา
ไอ้โดโอ้โหใครแม่ง
ฟิว
ผู้ช่วย
ไงวะเนี่ย
ข้ามข้ามโซกัน
no
เร็วค่ะไปหามาโซไปไล่
โดนตาม ชื่อจริงๆ ชื่อเต็มๆของมาโซนี่เขาเรียกว่ามาโซคิกนะ
no เขาเรียกว่าอีโวกลางแจ้งเว้ย
เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยเอ้ย
อีโวแม่งกลางแจ้งเลย
ฟิว
พูดเป็น
triple kill quadra kill
Enemy pentakill
โอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยังอัพ
เอ็ดแล้วมั้งป่านนี้
ไม่หยุด
ติดเอ็ดนะ
เนี่ย
เฮ้ยทำไมครับ
เย้
ใครมันตุยตูด
เมื่อกี้แม่งแบบลงน้ำไปอีโวไม่ได้
ไอ้โก
เออลงน้ำมันลงไม่ได้นะโคตรเซ็ง
ไรมา
ว้าว
โอ้โห
เฮ้ยโดนปิดจ็อบว่ะ
มันเป็นโอชิโบรจ็อบ
โอ้กูขออีวอกันได้ไหม
มันหมายถึงอะไรวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขออีโวเกินสักฟัดหนึ่ง
โอ้ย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 เก๋ขอฆ่าหน่อยเก๋
ว้าว
ไม่ได้นะ
เอ้ยใจเย็นดิก็
โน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 
thank you ขอบใจ
Yeah.
แต่ดอน
มาจากไหน ขอเวลาอีโวก่อนนะโอ
เป็นอะไรวะ เป็นอะไร
พี่แอมพี่แอม
ไอ้ใครมันอีกวัน
พี่เอ็น
กาดฟักเยอะ
ก็เดวิดกาย
ไปแกงแบบ
โอ้ย creeper creeper creeper
โอ้ my fucking
creeper ทำ creeper ท
นะฮะก็จะเห็นได้ว่าเกมนี้เขาทำให้ทุกคนมีภาพร่วมกันมากขึ้น
ชีดาน
เขาเรียกว่าเกมสร้างมิตรโอ้
เยี่ยมดองกระเทียมเจียว
สร้างมิตรเนี่ย
ไข่เจียวไข่ดาว
มิตร มิตรแบบมิดชิดเลยอะ
อีว้าว
ำดูเด็กดี
ก็เด็กดีนะเตง
เด็กดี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 
นี่ก็เด็กดีนะ แต่เป็นเด็กดีแต่ผม
ฮะ
เดี๋ยวผม
ว่าเด้อ
เดี๋ยว
มันแปลว่าอะไรอันนั้น
อันนั้นอมได้ด้วยเหรอ
อยากดม
โอ้โหพี่อาร์มเว้ย
พี่ฟิวจะชนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟิวอย่าอย่า
อย่าให้อย่าให้เฟี้ยวได้เกิน
โอ้โห
อย่าให้กูได้ตื่นอย่าให้กูได้ตื่นอย่าให้กูได้ตื่นได้ยินไหมอ้าว no
บิดแข็งอะเล่นเป็นยัง
โอ้โห
เล่นเป็นยัง รู้สึก
โอ้เช
โอ้เช
no no
ทุกคนแม่งตามมาเยอะมากนะ
ไอ้
ตามเยอะมาก
ไอ้หลอยกูไอ้
โซ่เราสามัคคีกันโซ่เราสามัคคีกันเราสามัคคีกันเราสามัคคีกัน
เราจะสามัคคีทำร้ายไก่เลยพี่
อ่า มัน
มันขยันตามจังวะ
จิตชื่นบานสลานเลินอยู่ทุกปูทุกนา อันความคงเกี่ยว กันเป็นใจเดียวข้าไอ้ฟิว อ่าล่วงลงมาฟิว สวัสดีครับ เฮ้ย
มันแปลว่าอะไรบ๊ายบาย
ฟิวก่อนฟิวจะเกิดแล้ว
เกิดแล้วจ้า
จีจีจี
จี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 
ผมค่อย record ผมตัดเป็น part record นะ
Super Girly ที เอ็น ที นี่คืออะไรเนี่ย
กูอยากรู้คือนี่คือกูล็อกห้องไว้แล้วนะเนี่ย
ล็อกจริง
ล็อกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งคุณแจผีเปล่าวะเนี่ย
เออแจผีแจผี
แฮกง่ายมันแฮกง่ายโอ้ด่านนี้
ล็อกห้องแล้วยังมีกุญแจผีอีกนะ
ไปไปไป
ดักดักตี skill ดักตีก็ไปแพ้ใครนะ
ชินุน
แต่ skill การหลอยเนี่ยแพ้ทุกคนเลย
เฮ้ยตรงนี้มีประเด็น ตรงนี้มีประเด็นเว้ย
โอ้โหมันประเด็นเยอะอะไรนักหนา ประเด็นมันเยอะนะ
อ๋อไม่ทัน
หมามาตินมาตินขอคิวหน่อย
มาติน
นั่นแหละกูไม่ได้คิวนะ
กูได้คิว
โอ้ย
อ้าวเดินมาให้กูคิวเยี่ยมเวลินน้อย
ว้าว
no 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 พี่ทรู no เมื่อกี้พี่ทรูไล่อะตอนที่ผมไล่โอ้มันกระจายแจกไฟฟรี ไวไฟเว้ยแจก Wi-Fi
รู้สึกเหมือนใครกรี๊ดเมื่อกี้
กูไงไอ้เหี้ยม
อยู่ขั้น
No no no
โอ้
เฮ้ยนี่มันเกมนี่หว่าเพิ่งอ่านชื่อ
Filllykung
ว้าว
โอ้
พี่ฟิวโดนคู่เออไม่ใช่
ฉันชื่อบุตรสบา
ว่าไงพี่
แล้วว่า
คิวหน่อย
อยู่ในแล้วว่า
โอ้เวลาไหนพี่อีโวเนี่ย
ลาลาชื่อบุตรบา
no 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 no
ลาลาลา
พี่ใจเย็นเด็กดี
โอ้
เด็กดีเขาก็เด็กดีนะเตง
คำก็เด็กดีสองคำก็เด็กดีเปิดเว็บนั่นแหละ
เปิดเว็บเลย เด็กเร็ว dot net
ดีนะเตง
โอ้โห
ฉันชื่อบุษบา ลาลาลา
โอ้
ลาลาลา
คือถ้ามันจะลุมหนูขนาดนี้นะ เอาที่หนึ่งไปเลย
ลาลาชื่อบุตร
ไม่ต้องโดดตามขึ้นมาเลยอยู่ตรงนั้นเลย
เฮ้ย creeper ห่วย
แกมาก่อน
no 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 no
อาวาดาเคดับล่าหรือเปล่าว่าเวทมนต์ของ
ไม่ใครมันจะจอยเพิ่ม
อามาได้คือดับ
เวทมนต์ของมึงเนี่ยอาวาดาเคดับล่าแน่เลยสงสัย
ดับล่า
เราดูเราดูเราดูโอคุงดิ
เฮ้ยโอคูเว้นเถื่อนว่ะ
โอ้ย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  my fucking god
ผมว่าผมเห็นโอ๊คคุงนะ
ไม่
ทุกคนครับ
โอ้ double kill
ทุกคนเห็นโอ๊ตคุงไหม
target โอ๊ค target โอ๊ค
แอนแอลให้เป็นสเล
แอนดา
Will always fuck you
เกิด infinite yeah เฮ้ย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 
เอ้ย no พึกพึกไม่พึก
โอ้โหเล่น
เขาเรียกว่าลอยลอยในสถานการณ์คับขัน
เราต้องมีความแค้นกับสลามแน่ๆเลย
เขาเรียกว่าต้องลา
เออใช่ ก่อนที่พึกจะอีโวอะไรแบบนี้
เราต้องมีกับความแค้นกับสลามแน่ๆชอบตีสลามมากเลยบอก
ความแค้นเป็นจิตวิญญาณ
มิตรภาพคือเวทมนต์
ว้าว
อ้าวลุ
โอ้ยโอ้ยติดติดติด
โอ้โอ้หวัดดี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 
มีตำนานของการต่อสู้ สู้อิสรภาพและโอ๊คคุง
พี่พี่เปียวนึกถึงมาโดกะเข้าไว้
มาโตกะ
เนี่ยนะนึกถึงบรรยากาศละ
อุ้ยอุ้ย target target สองคน target สองคน target
อยากเป็นเคียวโกะที่เอาไม้กระบองตีหัวมาก
โอ้อะไรเนี่ย
เนี่ยโอ้อยู่เนี่ยโอ้อีไก่ไก่มาดิ ไก่อยู่ไหน
เฮ้ยมาไงพี่อุ้ย
ชิดันจู โอเคกู target คนได้แล้ว
ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเองเราร้องเพลง
ได้ฟัง
no
มึงไง
กูเอง
ยังไม่เจอ
นั่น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 
เฮ้ย
โอ้ทำไมกูโดนดึงวะ
โอ้ย
เป็นสลามนี่หว่า
แหลกปัดเกมมิ่ง
เฮ้ยพี่ฟิวจะอีวอลูมแล้วพี่ฟิวจะอีวอลูมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจัดการ
ไอ้โก้ขัดขวางกูอีโวสองรอบแล้วนะ
โอ้ยทีเดียวโอ้ย fuck you all
อ๋อตาย
ด้วยรักและ fuck you
ด้วยรักและ fuck you
จะไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไก่มันได้มันได้อีโวตัวหนึ่งไอ้ไปเอาไม่ดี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 เด็กไม่ดีเด็กไม่ดี
ไอ้โกดมึงรอบ
โอ้ยโอ้คงมันได้โอ้คงจะอีโวแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ทันละมั้งโอ้คงบินไปแล้ว
สวัสดีครับพี่ครับ
จีจี
จีจี
บีจีบีจี
จี
จีจี
จี
จีจี
แบ็คกราวแบ็คกราว
แบ็คกราวเออแบ็คกราวแบ็คกราว
จี
แม่งเอ้ยถ้ารีคอร์ดนี่กูได้ชื่อคลิปใหม่เลย
อะไร ซี จี บี จี อะไร จี จี
จีจีวี
เฮอรี่
จีจีเจ็ด
เฮอรี่เฮอรี่
เบส
เอส เค ที
ขอหน่อยขอคิวหน่อย
ใครกรีดวะ
เดี๋ยวก่อนนะคือสงสัยอย่างหนึ่งนะคือยืนกันอยู่บนหัวเต็มเลยไม่มีใครเข้ามาตีสักคนหนึ่งเลย
เย้รอดตาย
เฮ้ยไม่นะเตง
งงมากเมื่อกี้เห็นบวกกันชิบหายใครมันทำเสียงแบบโอ้
อ่าอ่าอ่า
ป้า
no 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 พึกพึก no no
ลุงไม่ยอมผมลงน้
เอาเลยเอาพี่เฟี้ยวแบบพี่เฟี้ยว
เอาเอา
ำลงน้ำไม่ได้
ใช่ลงถ้าเป็นเบรสลงน้ำไม่ได้จ้า
พี่เปียวขอเอาหน่อย
โอ้ไม่ขอน่ากลัวเลยกูหนีดีกว่า
โอ้ติดเกมมาโกดค่ะทำไม
เราต้องแบ่งกันอีโวใช่ไหม
รู้สึกว่ามันจะฟินกันมากเลย แต่ละคนทำเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะลุบอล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 
เฮ้ยเฮ้ยโอลิมปักกิ
ไม่เพิ่งเลเวลสองเอง
แหมเอาเอายายติดกูได้นี่เอายายเลยนะ
ปล่อยใหญ่
โอเคปล่อยยายตัวเอง
เขาเรียกว่าเขามาลัดช็อตเขามาลัดช็อต
ยุ่งกับโนยุ่งอะไรกับโน
พยายามล้างพยายามล้าง
เตงเราเคยรักกันใช่ไหมเตง
พยายามส
เตงโอ้ยโอ้ยเตงช่วยด้วยเตง
กำแหลกอ่ะ
พยายาม
แล้วแหลกปะโอ้
โอ้
จัส
วายฟัก
นิวรอดรอดเพื่อน
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ที่
ตาก้อย
ได้แล้ว
โอ้ยใครตาย
โอ้ตาย
ไปหนู
ไรส์มาเดฟัก
โนมันบวกกันชิบหายเลยเมื่อกี้
ไข่กันด้วย
โอ้ my fuck โอ้ no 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 no
ฟิลทำไม skill สูงนะครับไปเล่นอะไรมา
no no not do this no no
โอ้ยโอ้ยติดติดติดเตงอ้าว
no no
สวัสดี
โอ้ย
เฮ้ยพี่
ดิวฆ่าคนนั้นที
เราไม่อยากให้เกมนี้จบเร็วครับเพราะฉะนั้นเราจะ spoil ตำแหน่งของไก่
ใช่
โอ้โหสามคีชุมนุม วิ่งร้องกันสองคนโอ้โห
พยายาม
มีไก่หนึ่งตัวกำลังเดินข้ามแม่น้ำ
นิวนิวไปฆ่าไก่ซะ
ไก่คนไหน
ไม่ใช่กูนะ
no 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 no
พี่พี่ใจเย็น
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาให้ได้ไม่เอา
Filllykung Filllykung
no no no
ตรงบ้านมาจะเจอไก่ Filllykung
โอ้
หันหลังหันหลัง Filllykung
ไก่ Filllykung อะไรอ่ะ
พี่ฟิวพี่ฟิว
นั่นแหละ
นี่อีโวยิงกากลง เออไม่ใช่
We are friends.
Fuck you friend. ไอ้ไอ้แม่ง
We are friends.
โอ้ไม่ฆ่ากูได้
Friend is magic ใช่ไหมกูบอกแล้วแม่งคืออาวาดาเคดับล่า magic ของมึงไง
มันมันคือซาตานตัวดีๆตัวหนึ่ง
จบ
พี่อันทันพี่อันทัน
ว้าวตีตี
มีแต่พาย
ตีตี
support โหด support โหดใช่ไหม
support โหด
เฮ้ย support โหดใช่ใช่
ใช่ใช่
support ให้รู้ ใครเล่น support ให้รู้นะ
ไม่ใช่กู
อยากอยากเล่นเกมนี้เกมนี้เล่น
พี่ทูเป็น skin เป็นไปได้
เกมนี้เล่นไงอยากเล่นอ่ะ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เป็นไปได้
โอเค งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน โอเคนี้ก่อนแล้วกัน
ไอ้เชี่ยกูเพิ่งเปลี่ยน skin โอ้ ทำไมทำไมกูอย่างนี้
We are my friend.
อีกสักคลิปก็ได้เอง
งอนแล้วงอนแล้วงอนแล้ว
ไปไปไป
ไปไปไป
ไปไป จะต้องตบเพียงว่าไว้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 โทษโทษโทษ
โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทุกคนในนี้เลยที่มีช่อง
เดี๋ยวกูไปกด dislike ให้
โอ้ขอบคุณ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายและ
เจอกันคลิปหน้า
แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ